อ่า มีมาเข้าหูนะคะ เข้าหูแล้วนะ ประมาณว่า อืม ป้าเป็นเมียน้อยนะ ประเด็นหนึ่งนะคะ ป้าเป็นเมียน้อย แล้วก็มีการฟอกเงินนะคะ หลายๆอย่าง แต่ป้าจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เมียน้อยเนี่ยก่อนนะคะ เมียน้อยนี่ก่อน แต่ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะ นะ พอดีมีน้าต่ายบอกว่าเห็นในคอมเมนต์นะ มีคอมเมนต์ป้าก็ว่าป้า แต่ตอนแรกไม่นึกว่านึกว่าเป็นคนอื่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ นึกว่าเป็นตัวเอง ก็เคลียร์นะคะ เคลียร์ปัญหานะคะ เคลียร์ปัญหานะ นะคะ ป้าอยู่กับลุงมานี่ก็มันสิบกว่าปีแล้วนะคะ อ่า ถ้าจะว่าป้าเป็นเมียน้อยนี่ก็คงจะ ลำบากนิดนึงนะ นิดนึงสิบกว่าปี แต่ถ้า แต่ถ้าบอกว่าจะมีคนอยากจะเป็นเมียน้อยป้าอะไรเงี้ย ก็อา อาจจะมีแล้วนะคะ <laughs> อาจจะ อาจจะแบบ เออ ยังมี มีบ้าง มีบ้างอะไรเข้ามานะคะ เพราะโทรศัพท์ป้าก็รับหลายสายอยู่นะ ก็บอก เอาไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถที่จะรักใครก็ได้อะไรเงี้ย ก็ลุงเขาก็เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เขาเจอประสบการณ์มาหนักหน่วงกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ แต่นานแล้วนะ นานแล้วนะ ลูกยังน้อยๆเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ มัน มันก็คือ อ่า คนเราเนี่ยนะคะ ถ้า คือถ้าผ่านมาแล้ว มัน มันอดีตนะคะ ทุกคนมี มีอดีตที่มันไม่ดีกันหมดนะ ไม่มีใครสะอาดเกลี้ยงกริบทุกคน ไม่มีใครดีแบบเกลี้ยงกริบทุกคนนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ แต่นะคะ แต่ถ้าณปัจจุบัน คนคนนั้นกลับตัวเป็นคนดีนะคะ เป็นอะไรที่มันดีๆเนี่ย มันคือโอกาสที่เขาควรจะได้รับนะคะ ก็อย่าคิดมากนะคะ ป้าทะเบียนสมรสป้าเรียบร้อยนะคะ หลายปีเหมือนกันนะ หลายปีเหมือนกัน แต่งปั๊บจดปั๊บแล้วค่ะพี่น้องนะ คิดมากนะคะ อย่าคิดมาก อ่า ส่วนเรื่องอะไรอีกอะ ขายของและฟอกเงิน <laughs> ขายของกับการฟอกเงินมันเหมือนกันหรือเปล่า ป้าไม่เข้าใจนะ ป้าไม่เข้าใจ แต่ถ้าการฟอกเงินเนี่ย ป้าอาจจะ ป้าคิดว่าป้าไม่ ไม่ ไม่ได้ฟอกเงินอะไรนะ ไม่ได้ฟอกเงินอะไร ก็อย่า ก็เหมือนทุกครั้งอะเนาะ เหมือนคนอาจจะคิดไปมโนไปอะไรไปเรื่อยนะคะ ไปเรื่อยเลย ป้าคิดว่าป้าโดนฟอกมากกว่านะ เพราะว่าชีวิตป้าโดนฟอกมากกว่านะ ใช่ไหมนะ ชีวิตป้าทุกวันนี้มันจะโดนฟอก เอาซะแบบจากดำๆเนี่ย จากดำๆแหล่ๆชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย ก็เริ่มเกลี้ยงขึ้นนะคะ ก็โดนฟอกโดนถูตลอดนะ โดนฟอกโดนถูตลอดนะ <laughs> เรียกว่าเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาจริงๆลุงกับป้าโดนขายไปไม่รู้กี่รอบนะไว้ง่ายเลยนะ นะมันไม่รู้ว่าฟอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ความหมายเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าจะคิดว่าป้าฟอกเงินขายของเพื่อฟอกเงินอะไรเงี้ย เทียบกันได้เลย ป้าคิดว่าป้ากับลุงเนี่ยโดนเอาไปฟอกมากกว่านะ โดนเอาไปฟอกจนจะขาวหมดแล้วนะ ขาวขาวขึ้นขาวขึ้นนะ ขาวขึ้นเพราะโดนเอาไปฟอก มันก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเหมือนกันนะคนที่พูดนะหลายๆเรื่องนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่ช่วยเขาทำมาหากินกันนะคะ ช่วยเขาทำมาหากินกันก็ตามนั้นนะคะเราก็ไม่คิดว่าชีวิตเราจะช่วยให้คนได้ทำมาหากินกันทั้งสายด่าสายไม่ด่านะคะได้เยอะมากมายขนาดนี้เหมือนกันนะก็เป็นเขาเรียกบุญกุศลผลบุญนั้นจะขอตกในข้าพเจ้านะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ด้วยอายุวรรณะสุขภละนะคะขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าดีๆยิ่งขึ้นไปสาธุนะคะ นะคะที่เราโดนเอาไปฟอกนะคะ เราโดนเอาไปฟอกนะคะก็ขอให้บุญกุศลนั้นนะคะ คือเขาฟอกแล้วเขามีประโยชน์ของเขาไงนะมีรายได้มีอะไรทุกอย่างนะคะ เป็นเรื่องที่ดีที่เขาเอาเราไปฟอกแล้วเขาได้เงินตรงนั้นไปนะคะเป็นเงินที่สะอาดนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะทั้งสายด่าสายไม่ด่านะคะเงินตรงนั้นที่ได้ไปป้าถือให้เป็นเงินที่สะอาดนะคะ เป็นการฟอกเงินที่สะอาดนะตรงนั้นนะที่เอาลุงกับป้าไปขายเนี่ยคือเป็นการฟอกเงินที่สะอาดนะคะ <laughs> เพราะป้ากับลุงไม่ได้สกปรกอะไร จะสกปรกบ้างเป็นเป็นบางครั้งหน้าหนาวอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยอาบน้ำนะคะเหมือนที่ทุกคนบอกนะคอมเมนต์มาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยนะทั้งอีเถิงทั้งไออะไรนะ อ่าไอ้พวกน้ำไม่อาบอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องปกตินะคะของคนที่สกปรก เฉพาะเรื่องนี้นะเฉพาะเรื่องนี้ มันก็ เอาจริงๆนะคะ ป้าก็พูดไปแซวๆนั่นแหละนะคะ ก็คือ มันจะมีแบบว่า คนที่อยู่ไกลๆนะไม่รู้หรอกค่ะว่า เราอาบไม่อาบนะ อยู่คนในบ้านเนี่ยบางทีไม่รู้เลยว่าเราอาบไม่อาบนะ จะว่าแต่คนไกลเลยนะอืมพูดเรื่องอาบน้ำก็ก็มีบ้างมีบ้างนะคะ อาบไม่อาบคุณไม่รู้หรอกเราเข้าห้องน้ำไปเราอาจจะทำอย่างอื่นที่คุณไม่รู้นะคะมันมีมากมายมากมายแต่อาจจะมากจะเป็นมโนมากกว่ามโนนะ มันจะเป็นมโนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะมีเอ่อวันนี้เดี๋ยวถ้ามีโปรยังไงเดี๋ยวป้าแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวป้าจัดก่อนนะคะป้าจัดก่อน แล้วก็สำหรับเรื่องมีน้อยก็จบไปนะคะจบไปนะคะอ่า พูดไปก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะในกอไผ่ก็เคลียร์กันไปก็มีคอมเมนต์มาก็อ้าว คุยกันไปนะคะส่วนฟอกเงินนี่ก็ตามที่ป้าบอกนะคะป้าไม่ได้ฟอกแล้วค่ะนะคะป้ากลับกันทางกลับกันป้าโดนเอาไปฟอกมากกว่านะคะ ก็แต่ว่าฟอกนั้นก็เป็นเงินที่สุจริตป้าเข้าใจนะคะนะสายด่าสายสายอะไรก็ไม่รู้บ้างเลยสายแฉสายสายแฉสายด่านะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยที่ได้อ่าป้ากับลุงไปฟอกแบบเงินสะอาดๆนะคะ ก็ขอให้มีรายได้เยอะๆนะคะ ช่วงโควิดนี้นะคะ ดูแลครอบครัวดีๆนะคะนะคะ เงินที่ฟอกจากป้าไปก็เงินที่เอาป้าไปฟอกนะคะ ก็ขอให้อ่า ดูแลครอบครัวให้ดีๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ วันนี้มีอะไรพิเศษนะคะป้าไปแวะสภอีกแล้วนะ อืม นะ บายค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ แอดป้าแตนแปดเก้า แอดป้าแตนแปดเก้า วันนี้นะคะ และทุกๆวันค่ะ